ค่ะ อี พี นี้เนอะก็จะมารูปแบบสุดท้ายที่หนังสือนี้รวบรวมนะคะ เป็นการประเมินผลการ ฝึกอบรมของเคิร์กแพทริกนะคะ เขาจะมองทั้งหมดออกเป็นสี่ระดับ ระดับที่หนึ่งก็คือปฏิกิริยาของผู้เรียน ประเมินการเรียนรู้ พฤติกรรมการเรียนรู้ แล้วก็ประเมินที่ผลลัพธ์ นี่คือสี่อย่างที่เคิร์กดู นะคะ เคิร์กก็จะเน้นว่าถ้าปฏิกิริยาของผู้เรียนน่ะโอเค ผู้เรียนชอบอย่างน้อยมันก็ทำให้ผู้เรียนเขาเกิดกระตือรือร้นที่อยากจะเรียนในหลักสูตรนี้ ดูเรื่องของความรู้ที่เพิ่มมากขึ้น นะคะ ก่อนและหลัง ถ้าหลังอ่ะสูงกว่าก่อนมาก ก็แสดงว่าดี แล้วก็ถามเขาว่าทำไมหลังอ่ะถึงสูงกว่า เกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง นะคะ ประเมินพฤติกรรมนะคะว่าเรียนแล้วอ่ะไปใช้ได้จริงไหม กลับไปทำงานแล้วอ่ะ นำความรู้ไปใช้ได้จริงหรือเปล่า แล้วก็ดูที่ผลลัพธ์ว่าการฝึกอบรมเนี้ยเป็นรูปธรรมไหมนะคะ ผู้อบรมสามารถเข้าช่วยได้หรือเปล่า ดังนั้นของเคิร์กเนี่ยดูแค่สี่อย่างเนี้ย เพราะว่าเป็นเรื่องของการจัดฝึกอบรม ซึ่งมักจะระยะสั้น นะคะ ไม่กี่ชั่วโมง หนึ่งวัน สองวันนะคะ มันไม่เหมือนหลักสูตรครุศาสตร์ที่เราเรียน สี่ ปี ห้า ปี ดังนั้นของเคิร์กเนี่ยเขาบอกเลยว่ารูปแบบการประเมินเขาจะเป็นของการจัดฝึกอบรม นะคะ ก็จะดูปฏิกิริยา สี่ อย่างนี้ ดังนั้นถ้านักศึกษา ไปเลือกว่ารูปแบบการประเมินผลการฝึกอบรมของเคิร์กแต่ไปใช้ในการหลักสูตรใหญ่ อย่างเงี้ยไม่เหมาะ ผิดตั้งแต่ในการเลือกแล้วลูกนะ ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ การปรับปรุงหลักสูตรนะคะ ก็คือตัวชี้วัดที่สำคัญของคุณภาพของผู้เรียน สิ่งที่เราคาดหวังแค่ให้บรรลุตัวชี้วัดพอ นะคะ แล้วถ้าเราเกินมากเกินน้อยน่ะ ค่อยส่งผล อย่าไปคาดหวังในสิ่งที่มันเกินกว่าตัวชี้วัดที่กำหนดไว้มาก บางคนน่ะเขาผ่านตัวชี้วัดแล้ว แต่พอดีเกณฑ์ของเราอ่ะดันไปตั้งสูงเกินไป เขาก็เลยตก อันนั้นเป็นความทนทุกข์เลยนะลูกนะ เราต้องไปจัดการทำให้เขาผ่าน ดังนั้นอาจารย์พยายามสอนหนังสือแล้วพยายามบอกว่าเกณฑ์การประเมินเอาร้อยละห้าสิบลูก แม้ว่าในใจหนูคิดว่าหนูสอนดี หนูคิดว่ายังไงอ่ะนักเรียนเรียนกับหนูแล้วต้องได้ร้อยละแปดสิบแน่ๆเลยค่ะ อาจารย์ก็เคยคิดว่าทำได้ อาจารย์ก็ยอมรับว่ามันมีความแตกต่างของผู้เรียนลูกบางวันเขาก็ไม่ได้เข้าเรียน นะคะแล้วก็บางคนเขาก็ไม่ชอบในหัวเรื่องนี้ เออ นะคะตั้งเกณฑ์ ชี้วัดอะให้มันสอดคล้องกับที่หลักสูตรกำหนด นะคะอย่าเวอร์เกินถ้ามันเยอะเกินกว่านั้นอะยังไงก็ถือว่าผ่านแล้วลูกนะคะปรับปรุงหลักสูตรให้เท่าทันเรียนหลักสูตรที่มันเป็นอดีตกาลมาก ไม่สามารถนำไปใช้ได้ ไม่ดีนะ เราไปเรียนเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอามาใช้จริงไม่ได้เลยอย่างเงี้ยแล้วก็ รู้สึกเฟลนะคะ การจัดการศึกษาในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดอ่ะไม่ใช่แค่เทคโนโลยีทันสมัยเนาะ เรื่องของจิตสำนึกเรื่องของเนื้อหาให้มันหลากหลายนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะสอนว่าเอ๊ะถ้าไม่หาไม่อ่านหนังสือเล่มนี้มีตรงไหนเพิ่มเติมบ้างเกี่ยวกับเรื่องของประเมินและปรับปรุงหลักสูตร นะคะให้เป็นประชากรในยุคที่ยี่สิบเอ็ดคืออยากรู้อะไรก็เสิร์ชเพิ่มเติมได้ ครูไม่ได้อยู่ในห้องเรียนอย่างเดียว นะคะ ความรู้อยู่ทุกพื้นที่ที่เราสนใจแล้วเราก็หา นะคะการพัฒนาหลักสูตรจะต้องมีการประเมินหลักสูตรนะคะว่าหลักสูตรเนี้ย ควรจะนำไปใช้ไหมหรือต้องปรับปรุงอย่างไรบ้างโดยการประเมินหลักสูตรเนอะต้องเลือกใช้ให้ตรงกับจุดมุ่งหมาย นะคะ แล้วก็ พอเลือกจุดมุ่งหมายแล้วเนี่ยนำข้อมูลไปวิเคราะห์แล้วก็นำกลับไปปรับปรุงหลักสูตรพัฒนาด้วยไม่ใช่รู้อย่างเดียว นะคะรู้แล้วไม่ไปปรับปรุงเนาะก็ ไม่ได้เกิดผลดีเท่าที่ควรนะคะการประเมินเรื่องของระยะต่างๆนะคะระหว่างการใช้เนี่ยต้องดูนะคะว่าบางทีครบรอบประเมินนะคะครบวงจรแล้วประเมินครั้งหนึ่งแต่อาจจะมีการประเมินย่อยๆเพื่อให้ปรับปรุงพัฒนาได้เร็วมากขึ้น นะคะดังนั้นหัวข้อนี้ก็อยากจะบอกว่าการประเมินน่ะต้องมีระบบนะมีเป้าหมายแล้วก็น่าเชื่อถือนะคะเราต้องให้ความใส่ใจนะคะเพราะว่าบางทีถ้าเราเป็นนักประเมินแล้วเราให้ผลเขาผิดพลาด ในแง่ดี ไม่ไม่มีแง่ไหนแง่ดีเลยพูดใหม่ในแง่ให้คะแนนเขาต่ำเขาก็จะรู้สึกว่าทำไมเขาต้อยต่ำจัง ประเมินผิดอะนะต่ำกว่าความเป็นจริง เขาทำไมเขาต้อยต่ำจังทำตั้งเยอะแล้วแล้วยังไม่ได้อีก ไม่ทำแล้ว แต่ก็คือเขาได้จริงๆเขาควรได้น้อยกว่านี้แต่เราไว้ให้คะแนนเขาสูง เขาก็จะตีดีใจแล้วก็ไม่พัฒนานะคะแล้วผู้ที่ไปเรียนกับเขาอะ ก็ อาจจะได้ผลเสียที่เกิดขึ้นนะคะดังนั้นในหนังสือก็จะมีเพียงเท่านี้แต่อย่างที่บอกว่าศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนอะไม่ได้มีแค่นี้ เราต้องหาตัวอย่างเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความเข้าใจในเนื้อเรื่องนั้นๆเพิ่มมากขึ้นอาจารย์ใช้คำว่าหลักสูตรประเมินหลักสูตรสถาน ค่ะ เวลาเราเรียนเนื้อหาเนอะประเมินและปรับปรุงหลักสูตร ก็จะเป็นคำอธิบาย ของเรื่องราวต่างๆในการประเมินและปรับปรุงหลักสูตร แต่เวลาที่จริงๆที่โรงเรียนเขานำไปใช้ หรือเวลาที่เขาต้องจัดทำรูปเล่ม เพื่อเสนอต่อหน่วยงานตั้งต้นสังกัดเนี่ย เราก็ควรจะหาตัวอย่างนะคะที่ตรงกับที่เราต้องการนะคะ จุดที่หนึ่งก็คือถ้าต้องประเมินหลักสูตรสถานศึกษาทั้งหมด นะคะ ก็มีของคุณมนัสจันพวงนะคะที่เรียนปริญญาโทนะคะของภาควิชาหลักสูตรและวิธีสอน ทำเรื่องของประเมินหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยจังหวัดนครปฐม นะคะ โดยใช้แนวคิด Balanced Scorecard บี เอส ซี ไม่ใช่ชื่อแบรนด์ของเครื่องสำอางนะ ชุดว่ายน้ำไม่ใช่นะ บี เอส ซี Balanced Scorecard นะคะ ตัวนี้เนี่ย ก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่นิยม จากในคลิปอาจารย์บอกแล้วว่ามันไม่ได้มีแค่สี่รูปแบบ มีรูปแบบอยู่เยอะแยะนะคะ ขึ้นอยู่กับเราจะเลือกนะคะในการรูปแบบไหนนะคะ พอประเมินทั้งหลักสูตรสถานศึกษาใช้ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเอ็ด หน้า พามาดูนิดๆหน่อยๆ เผื่อวันไหนเราต้องทำนะคะ จะได้พอดูออกว่า เอ๊ะ มันเป็นยังไงนะคะ ตัว หลักสูตรนะคะ สถานศึกษาเนี่ย เขาต้องการประเมินทั้งหลักสูตรเลย โดยใช้แนวคิด บี เอส ซี เข้ามา ตัว บี เอส ซี ดีตรงที่มีมุมมองอยู่แค่สี่มุมมองเท่านั้น นะคะ มุมมองด้านนักเรียนและผู้ที่เกี่ยวข้องกับการเป็นนักเรียนนะ ก็คือพวก ผู้ปกครองประมาณแนวนี้นะคะ มุมที่สองก็คือมุมเรื่องของกระบวนการพัฒนาหลักสูตร มุมมองที่สามก็คือบุคลากรในโรงเรียนเป็นส่วนใหญ่ และมุมมองสุดท้ายก็คือมุมมองด้านงบประมาณแล้วก็ทรัพยากร ดูเขาสอบถามนะคะ ก็มีผอ.รองผอ.เนอะเป็นตำแหน่งผู้บริหาร คุณครูผู้สอน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนในโรงเรียนที่สุ่มเอานะคะ แล้วก็ผู้ปกครองด้วยเนี่ยคือที่เขาเก็บรวบรวมข้อมูลมานะคะ เขาก็จะวิเคราะห์ผลว่าประเมินเนอะก็ต้องบอกได้ว่าดีไม่ดีอย่างไรนะคะ เนี่ยก็คือข้อมูลที่เล่มนี้เขาได้รวบรวมไว้นะคะ เกิดเราจะต้องดูนะคะ เราก็มาพิจารณาในนี้ได้นะคะ ประโยชน์ เพิ่มเติมจากเล่มนี้นะคะ เขาก็จะบอกเรื่องของ หลักสูตรสถานศึกษาความหมายต่างๆนะคะ แต่อันนี้จะเก่าหน่อยคือ สองห้าสี่สี่ เป็นรุ่นที่ พวกเราก็ไม่ได้เรียน อาจารย์ก็เรียนจบแล้วเหมือนกัน นะคะ ของรุ่นเราน่าจะเป็นหลักสูตรห้าหนึ่ง นะคะเนี่ยมีการประเมินหลักสูตรหมายความว่าอย่างไรนะคะเล่มนี้เขาสังเคราะห์เห็นยังว่ารูปแบบการประเมินสี่รูปแบบอะมีสเต็กที่เราเรียนไป เพอร์วอล มีแค่สองอันนี้ ไทเลอร์นะคะอยู่หน้าแรกๆเนี่ยมีอยู่เยอะมากนะคะรูปแบบประเมินไทเลอร์เราก็ไม่มีเนาะเราเรียนการพัฒนาหลักสูตรของไทเลอร์ เนี่ยในที่เนี้ยเขาก็จะรวบรวมมาให้นะคะเราก็สามารถใช้ตัวเนี้ยในการช่วยดูได้ อาจารย์ขามันยาวไปค่ะอยากได้ใกล้ตัวแบบหนูไปเป็นครูแล้วหนูต้องทำยังไงนะคะก็จะต้องไป search คำว่าแบบประเมินหลักสูตรสถานศึกษาอาจจะไม่เอาปีเนาะ เขาก็จะมีดาวน์โหลดแบบหลักสูตรมาให้ดูนะคะว่ารายงานอะต้องทำอย่างไรไฟล์ Word แก้ไขได้นะคะตัวอย่างที่เป็นไฟล์ Word เป็นแบบประเมินนะคะตอนเป็นครูเราจะต้องลองประเมินดู นะคะดังนั้นนี่คือตัวอย่างเลยของคุณครูกมลทิพย์นะคะต้องขอบคุณเขาที่สแกนแล้วก็ใส่ในอินเทอร์เน็ตให้ ก็จะมีของคนอื่นๆอีกมากมายนะคะอาจารย์พามาเปิดดูตรงหน้านี้นะ ค่ะแบบประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษานะคะก็เป็นแบบประเมินนะคะของหลักสูตรแกนกลางพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะบางครั้งก็จะมีเขียนไว้ว่าฉบับปรับปรุงนะคะเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ นี่คือหลักสูตรแกนกลาง โรงเรียนแต่ละโรงเรียนต้องไปทำเป็นหลักสูตรสถานศึกษา นะคะก็จะพบว่าของโรงเรียนนี้พิบูลอุปถัมภ์นะคะปรับปรุงนะคะเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยคุณครูกมลทิพย์นะคะก็ได้ทำการประเมินหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนขึ้นนะคะ ลักษณะของแบบประเมิน ห้ามไปเปลี่ยนโรงเรียนได้ทำแบบฟอร์มมาแล้วถ้าเราเปลี่ยนแค่คนเดียวอ่ะข้อมูลจะไม่ตรงกับคนอื่นๆนะคะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเราต้องแจ้งกับโรงเรียนแล้วก็ทำการแก้ไขก่อนที่จะส่งให้คนอื่นๆประเมิน นะคะผลรวมวิเคราะห์จะได้ตอบได้ถูกต้องเพิ่มมากขึ้น นะคะรูปแบบแต่โรงเรียนก็จะมีความแตกต่างกันบางส่วนในเรื่องของแบบฟอร์มข้างหน้า ส่วนเนื้อหาข้างในจะสอดคล้องกัน โดยแบบประเมินนะคะ จะเป็นแบบทั้งหมดสามระดับค่าก็จะง่ายต่อการประเมินก็ดูสูงสุดกับตัวต่ำสุดนะคะถ้าไม่ใช่สูงสุดไม่ใช่ต่ำสุดก็คือตัวตรงกลาง นี่นะถ้าสามค่านะง่ายหน่อยนะ ในหลักในแบบประเมินจะแบ่งออกเป็นสามตอน นะคะตอนหนึ่งตอนสองแล้วก็ตอนสามเป็นปลายเปิดให้เขียนข้อเสนอแนะอื่นๆมานะคะมาดูค่าสามระดับที่อาจารย์กล่าวถึงกันว่าทำไมอาจารย์ถึงดูบนสุดกับต่ำสุด คุณภาพระดับสามคือดีเยี่ยม หมายความว่าจะต้องครอบคลุมถูกต้องสอดคล้องเหมาะสมทุกรายการ ในข้อความที่ถามถามเราในแบบประเมินเนี่ย เมื่อเราอ่านแล้วข้อความนั้นต้องครบถ้วนถูกต้องสอดคล้องเหมาะสมทุกรายการ เราถึงจะประเมินสามได้ และเมื่อเราประเมินสามแล้ว ส่วนใหญ่เราจะไม่ได้ให้ข้อเสนอแนะแล้ว เพราะว่าเขาดีเยี่ยมอยู่แล้ว ต่อมาอาจารย์จะยังไม่ดูสอง อาจารย์จะมาดูหนึ่ง คุณภาพหนึ่งหมายความว่าไม่มี ไม่มีครบทุกรายการ ไม่สอดคล้อง หรือมันต้องแก้ไขหรือเพิ่มเติมอะค่อนข้างมาก อันเนี้ยถ้าข้อไหนเป็นแบบนี้ อาจารย์จะให้หนึ่งคะแนน และอาจารย์ต้องให้ข้อเสนอแนะในการปรับปรุงเขาด้วย ในเมื่อมันมีแค่สามระดับ เรารู้แล้วว่าข้อนี้ไม่ใช่สาม ข้อนี้ไม่ใช่หนึ่ง ก็ต้องตอบสอง ตอบสองเมื่อไหร่ ยังไม่เต็ม คะแนนยังไม่เต็ม ก็ต้องให้ข้อเสนอแนะเขาด้วย นะคะ แบบสอบถามเนอะ ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าไม่มีผลต่อคุณครูนะ จะนำไปเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ จะได้ไม่ตระหนกตกใจนะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวไม่กล้าประเมินนะคะ เห็นไหม พอคุณครูเขามองว่าข้อนี้เขามีความคิดเห็นว่ามันมีแค่บางรายการ คุณครูเขาจะให้สอง แล้วพอให้สองเนอะ คุณครูก็จะให้การปรับปรุงแก้ไขแนะนำว่าอย่างไรบ้าง ให้ไปอ่านเองเนาะ วิสัยทัศน์แต่ละโรงเรียนไม่เหมือนกันลูกนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายติ๊กนี้คุณครูให้สาม พอคุณครูให้สามแล้วเป็นไง คุณครูก็เลยไม่มีข้อเสนอแนะปรับปรุงแล้ว แต่ห้ามเนียน อย่างนี้หนูสามทุกข้อเลยค่ะอาจารย์ หนูต้องประเมินแบบไหน ประเมินตามความเป็นจริงนะคะ นี่เรื่องของคำอธิบายรายวิชานะคะ คุณครูเขามองว่าสอง แล้วคุณครูก็ให้เหตุผลมานะคะ แต่คุณครูแปลกเนาะ นี่คุณครูพูดถึงมสาม แต่อันนี้คุณครูพูดถึงมสี่เนาะ ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ เกณฑ์การจบนะคะ เนี่ย เห็นปะอันนี้ตอนสองแล้วนะ มีทั้งหมดสามตอนนะ นี่เรื่องของโครงสร้าง เห็นปะอันไหนสามคุณครูเขาจะไม่เขียนนะคะ อันไหนให้ข้อแก้ให้ข้อปรับปรุงแก้ไขได้ให้เขียนนะคะ ลงไปจำเปิดไปเร็วๆเนาะ นักศึกษาต้องลองไปอ่านเอง ขีดเส้นใต้เองบ้างเนาะ เราจะบอกทุกอย่างไม่ได้เนาะ เราต้องเรียนรู้ได้ด้วยตนเองว่า เอ๊ะ ลักษณะแบบนี้คุณครูก็เขียนอย่างไรบ้าง แล้วมันไม่ได้มีแค่ตัวอย่างเดียวนะ นี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งที่อาจารย์ยกขึ้นมา เค เอ พี เอ๊ะ หนูก็งง เห็นเขาวงกันตรงแผนนะคะ จะได้รู้ว่าจุดประสงค์เนี่ย เขามีบางโรงเรียนก็เรียก เค พี เอ เค เอ พี แต่ทั้งสองตัวก็คือให้ความหมายเหมือนกัน เห็นไหม เนี่ย ประมาณเก้าหน้าก็ยังน้อยกว่าเล่มประเมินหลักสูตรสถานศึกษา เพราะนี่คือผลของคนคนเดียวที่ให้คำแนะนำมาเกี่ยวกับหลักสูตรสถานศึกษาที่โรงเรียนตัวเองใช้ นะคะแล้วก็จะมีการรวบรวมข้อมูลนะคะ ถ้ายึดตามรูปแบบนี้นะคะ ก็ เล่มรายงานก็หนาอยู่เหมือนกันนะคะ นี่ก็คือรายละเอียดที่อาจารย์คิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่เรียนรู้เรื่องของการประเมินและปรับปรุงหลักสูตรนะคะ ก็ขอให้ทบทวนให้ดีๆ แล้วเดี๋ยวเราจะลองทำข้อสอบกันนะคะว่า พอเราเรียนเรื่องนี้แล้วเราพอจะจำอะไรได้บ้าง วิเคราะห์เลือกข้อสอบได้ถูกต้องไหมนะคะ ก็ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ